มาดูความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาที่ดินบนเกาะหลีเป๊ะนะครับเหมือนจะมีปัญหาหลายต่อหลายอย่างด้วยกันวันนี้กรรมการสิทธิ์ได้ลงพื้นที่ไปที่เกาะหลีเป๊ะครับไปร่วมสำรวจลำรางสาธารณะร่วมกับชุมชนนะครับเพื่อที่จะยืนยันว่าชุมชนนั้นอยู่มาตั้งแต่เดิมครับ วันนี้ปลัดอำเภอเมืองสตูลส่วนหน้าเกาะหลีเป๊ะพร้อมกับกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและตัวแทนชาวเลอูรักละโว้ยเกาะหลีเป๊ะเดินสำรวจพื้นที่ลำรางสาธารณะนะครับซึ่งไหลสู่ทะเลตั้งแต่บริเวณสุสานโต๊ะคีรีและพื้นที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งโดยนำแผนที่โครงร่างจากกรมแผนที่ทหารและข้อมูลการสำรวจร่วมกันของฝ่ายต่างๆตั้งแต่ปี 2548 มาประกอบการเปรียบเทียบครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมลองดูภาพนะครับเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างแผนที่ทางทหาร ฝั่งซ้ายมือส่วนฝั่งขวามือนั้นเป็นสภาพบนเกาะหลีเป๊ะปัจจุบันครับก็จะเห็นว่ามีรีสอร์ทที่พักเกิดขึ้นเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะภาพซ้ายมือนะคะคุณผู้ชมจะเห็นสีฟ้าๆนั่นคือแอ่งน้ำแล้วก็ทางน้ำเดิมเปรียบเทียบกับภาพฝั่งขวามือที่เป็นภาพถ่ายจากโดรนเนี่ยค่ะสังเกตเห็นว่าจะแทบจะไม่เห็นพื้นที่ที่เป็นแหล่งน้ำแล้วนี่นำสองภาพนี้มาเปรียบเทียบก็จะเห็นชัดเจนนะคะ
ชาวบ้านยืนยันครับเมื่อก่อนเนี่ยมีลำรางไหลออกสู่ทะเลทางทิศเหนือของหาดซันไรส์แล้วก็พาดยาวไหลผ่านชุมชนตุโปะนะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับบึงน้ำที่ชุมชนสิเคงแล้วก็จะไหลออกมาอีกด้านหนึ่งบริเวณชุมชนอู่เสนหรือว่าทางทิศใต้ของเกาะซันไรส์แต่ปัจจุบันแทบจะไม่เห็นทางน้ำไหลครับเพราะมีการถมที่สร้างรีสอร์ทปิดลำรางทำให้น้ำท่วมขังช่วงมรสุม ด้านปลัดอำเภอเมืองสตูลซึ่งทำหน้าที่ส่วนหน้าบอกว่าการชี้จุดเป็นการยืนยันว่าลำรางสาธารณะมีมาตั้งแต่โบราณแล้วก็ใช้เป็นหลักฐานยืนยันต่อคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ
ยืนยันว่าลำรางสาธารณะเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งจะให้ชาวบ้านมาชี้ยืนยันนะครับว่า เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยสภาพมัน บางทีมันก็ดูไม่ออกนะครับ เพราะว่ามีการปลูกสร้าง สิ่งก่อสร้างอะไรมากมายที่ว่าขวางลำรางทำให้น้ำไม่ไหลและเกิดปัญหาน้ำท่วมเนี่ยก็ให้เขามายืนยันนะครับ แล้วก็ ช่วงเย็นเนี่ยเราก็ทำประชาคมและก็ให้มาลงชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ไม่ได้ว่าพูดกันลอยๆ จะต้องมีหลักฐานด้วย
วันเดียวกันนี้ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษมีการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลและข้อเท็จจริงกรณีปัญหาพิพาทเกาะหลีเป๊ะนะคะซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานเพื่อสรุปผลการลงพื้นที่เมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมา มีรายงานว่าสัปดาห์หน้าจะลงพื้นที่อีกนะคะเพื่อรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำพื้นที่อุทยานตามคำสั่งศาลฎีกา 15 พื้นที่ส่วนการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์อื่นๆนั้นต้องทำตามกฎหมายแต่สั่งการให้ส่งข้อมูลให้กรมที่ดินแล้วค่ะ
ส่วนกรณีพื้นที่พิพาทในการสร้างรั้วปิดทางเข้าออกโรงเรียนเกาะหลีเป๊ะตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบครับส่วนข้อสังเกตที่ว่าการแก้ปัญหาอยู่ในช่วงท้ายรัฐบาลชุดนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ยืนยันนะครับว่าสุญญากาศทางการเมืองจะไม่ส่งผลกระทบต่อการแก้ปัญหาครับ